ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ นี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับที่ผมแพ็คนะครับ ที่ทำการแพ็ค บางท่านถามว่านะครับว่าแพ็คแบตเตอรี่แล้วเอาไปใช้กับอะไรนะครับไปทำอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับให้ท่านมาดูว่าผมแพ็คแล้วเอาไปใช้งานอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ ที่ผมทำการ balance ไว้นะครับ นี่ balance balance เซลล์นะครับ ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบหมดเลยนะครับ balance ไว้ก่อนครับแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ผมแพ็คแล้วนะครับ แพ็คเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้งานนะครับ เอา ว่า จะเอาไปทดสอบนะฮะลองดูว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างครับที่เราแพ็คแบตเตอรี่มานะครับ เราจะเอาไปใช้งานอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เป็น switching อันนี้เป็นเป็น boost นะครับ boost converter นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เป็น boost ครับ boost switching ครับ switching แล้วก็มา boost ครับ boost conver boost converter นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการชาร์จนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม เสียบ นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการชาร์จนะครับผม ชาร์จผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับนี่ตัวนี้คือเป็น บี เอ็ม เอส นะครับผม เดี๋ยวผมจะกดชาร์จเลยนะครับ นี่ครับ คือสถานะนะครับสถานะก็คือ ไฟก็จะโชว์นะครับนี่ครับ ไฟขึ้นแดงแดงเหลืองครับคือสถานะคือ ชาร์จอยู่นะครับตอนนี้ครับนี่ครับ นี่นะครับผม ชาร์จเพื่อจะเอาไปใช้งานนะครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมทำการ ต่อเข้ากับ บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส นะครับผมนี่ครับ แบตเตอรี่สี่ก้อนครับที่เราทำการแพ็คนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานครับอันนี้ ทำการชาร์จก่อนนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ครับนี่ครับ ครับ ดูใกล้นะครับผมนี่ครับ ไฟสีแดงจะขึ้นครับแดงกับเหลืองนะครับ ก็ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ได้ห้าแอมป์กว่าแล้วนะครับ ห้าแอมป์กว่าแล้วครับแบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับผมนี่ครับ ทำการชาร์จอยู่นะครับผม นี่ครับ สถานะคือขึ้นสีแดงกับสีเหลืองนะครับอ่าเต็มแล้วครับ นี่เริ่มเต็มแล้วครับ ใกล้จะเต็มแล้วครับ ถ้าขึ้นสีสีเขียวนี่คือไฟเต็มนะครับ ไฟเริ่มจะเต็มแล้วนะครับผม นี่ครับ ดูตัวนี้ครับไฟขึ้น นี่ครับ กำลังจะขึ้นสีเขียวนะครับ คือ เราชาร์จจะเต็มแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ครับคือเต็มแล้วนะครับ ไฟเต็มแล้วนะครับผม ทีนี้พอเราชาร์จแล้วนะครับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มี บี เอ็ม เอส ควบคุมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้งานกันครับผม เราจะไปต่อใช้งานนะครับ ว่าเราจะเอาไปใช้กับอะไรมั่งนะครับ ที่เราแพ็คแบตเตอรี่มานะครับผม เราจะไปใช้กับอะไรนะครับผม นี่ครับ นี่คือ switching นะครับตัวนี้ตัวล่าง switching นะครับแล้วก็ผ่าน boost converter นะครับ แล้วก็มาชาร์จนะครับชาร์จ นี่ครับชาร์จ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับที่เราทำการแพ็คมานะครับ นี่ครับ นี่คือเต็มแล้วนะครับไฟเต็มนะครับขึ้นสีเขียวนะครับ ตอนนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับถอดออกจากการชาร์จนะครับ แล้วก็จะ ไปใช้งานนะครับ ว่าเราใช้งานอะไรบ้างครับ ครับผม เดี๋ยวผมถอดเลยนะครับผม นี่นะครับถอดออกแล้วนะครับผม นี่ครับ ถอดออกแล้วก็ปิดไฟนะครับ นี่ครับ ถอดออกแล้วก็ ผมดึงปลั๊กออกนะครับ นี่ครับดึงปลั๊กออกนะครับเราไม่ได้ชาร์จแล้วนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่แพ็คนะครับที่เราทำการแพ็คนะครับ จะมี บี เอ็ม เอส ควบคุมนะครับผม นี่ครับ บางท่าน ไม่รู้ว่าแพ็คแบตเตอรี่นะครับเอาไปใช้กับอะไรนะครับ เอาไปใช้อะไรได้มั่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา ทดสอบให้ดูครับว่าใช้อะไรได้มั่งนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งครับที่ผมทำการ balance เซลล์ไว้นะครับ เดี๋ยว balance เซลล์ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวจะทำการแพ็ค อีกชุดหนึ่งนะครับแต่ชุดนี้ครับเราแพ็ค สำเร็จแล้วนะครับ แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เอาไปใช้งานนะครับ นี่ครับนี่คือ แบตเตอรี่นะครับเรา ชาร์จแบตเข้าแล้วนะครับ ชาร์จแบตนี่ครับ จะอยู่ที่ สิบสามจุดแปด นะครับตอนนี้นะครับ อันนี้คือ step down นะครับตัวนี้ครับ step down นะครับ เราต้องมาใส่ตัว step down นะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์บางท่านนะครับอยากทราบว่า อุปกรณ์ ที่เราซื้อมานะครับซื้อมาจากไหนนะครับ ผมก็จะซื้อมาจาก เว็บไซต์ออนไลน์นะครับ จะเป็น Lazada หรือว่า Shopee นะครับหรือว่า เว็บไซต์ที่ขายของทางออนไลน์นะครับเราสามารถไปซื้อมาได้นะครับ ซื้อมาใช้งานนะครับผม นี่นะครับผม สิบสามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ที่เราแพ็คนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปใช้งานให้ท่านดูนะครับว่าใช้กับอะไรได้บ้างครับที่เราแพ็คมาแล้วเราจะไปใช้งานกับอะไรนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือ power bank ครับ power bank นะครับผม นี่ครับ นี่เป็น สายสายชาร์จ โทรศัพท์นะครับ เราก็เสียบ ใช้ power bank นะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม นี่ครับสถานะคือ นี่ครับ นี่ครับ มีไฟโชว์แล้วนะครับผมนี่ครับ นี่คือเรากำลังชาร์จอยู่นะครับ นี่ครับ ใช้งานได้หลายอย่างนะครับผมที่เราแพ็คนะครับนี่ครับ นี่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ไฟโชว์แล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรา เราใช้ชาร์จ power bank นะครับ นี่ครับชาร์จ power bank นะครับผม นี่ครับผม power bank เราทำการชาร์จนะครับ จากแบตเตอรี่ที่เราแพ็คนะครับ power bank นะครับ นี่ครับ power bank เราทำการชาร์จนะครับ ตัวนี้คือต้องผ่านตัว step down ก่อนนะครับ ตัวนี้คือ step down นะครับ เราสามารถ ซื้อได้ที่ Lazada หรือว่า Shopee นะครับ หรือว่าเว็บขายของทางออนไลน์นะครับ ส่วนราคาแล้วเป็น ตามร้านนะครับ ท่านสามารถหาซื้อได้นะครับ ราคานี้ก็จะมี หลายแบบหลายชนิดครับ นี่ครับ step down นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม นี่ครับ การใช้งานนะครับ ตอนนี้เราทำการชาร์จ power bank อยู่นะครับผม นี่ครับ แบตเตอรี่นะครับท่านสามารถเอาไป ประยุกต์นะครับใช้กับ งานได้หลาย อย่างนะครับผม ที่เราทำการแพ็คแบตเตอรี่มานะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เราชาร์จ power bank อยู่นะครับ ซึ่งจะมีตัว step down นะครับ ตัวนี้นะครับ step down ครับนี่ครับ ท่านสามารถหาซื้อทางเว็บออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee นะครับ มีหลายราคานะครับผม ท่านสามารถไปซื้อมาใช้ได้นะครับ เอามาใช้งานนะครับผม นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น boost converter นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ซื้อมาจากเอ่อ Lazada นะครับนี่ครับ หรือว่าจะเป็น switching นะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งครับที่ ผมยังไม่ได้เอามาให้ท่านดูนี่ครับ ตัวนี้ครับนี่ นี่เต็มตัดครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเต็มตัดนะครับ นี่ครับ เต็มตัดนะครับตัวนี้ ต่ำต่ำถ้าต่ำก็ ต่อครับ ถ้าต่ำต่อนะครับตัวนี้ ต่ำต่อเต็มตัดนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมจะแนะนำให้ท่านนะครับให้ท่านรับชมนะครับ ว่าการใช้งานยังไงครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นตัวคุมครับตัวคุมในการชาร์จแบตครับ ตัวควบคุมนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์เหล่านี้นะครับท่านสามารถหาซื้อทางเว็บออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee นะครับ ท่านสามารถหาซื้อมาใช้งานได้นะครับ เอามานะครับอย่างแบตเตอรี่นะครับ สี่ก้อนนะครับแล้วก็เอามาก็มาทำการ balance เซลล์ก่อนนะครับ balance เซลล์ทิ้งไว้แล้วก็มาทำการแพ็คนะครับ แล้วก็ต้องมี นี่ครับ บี เอ็ม เอส ครับ ในการควบคุมนะครับ นี่ครับเราใช้งานผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับ เราใช้งานผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับผม นี่ครับ นี่ครับทำการชาร์จอยู่นะครับผม นี่ครับประโยชน์ของแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ที่เราทำการแพ็คนะครับผม สี่ก้อนนะครับ เราก็จะเอามาใช้งานนะครับ ประยุกต์ใช้งานได้หลายแบบนะครับ นี่นะครับ กำลังชาร์จ power bank อยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ครับชาร์จ power bank ครับ อันนี้เป็นชาร์จ power bank นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะชาร์จโทรศัพท์ให้ท่านดูนะครับ ใช้ชาร์จชาร์จกับโทรศัพท์ได้เลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ นะครับชาร์จโทรศัพท์นะครับผม นี่ดูใกล้นะครับ ชาร์จโทรศัพท์นะครับ อันนี้ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม นี่ครับชาร์จโทรศัพท์นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ เราทำการชาร์จอยู่นะครับชาร์จโทรศัพท์นะครับผม นี่ครับ ครับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้ผมเอามาให้ท่านดูเฉยนะครับเดี๋ยว วันข้างหน้านะครับผมจะแนะนำการใช้งานนะครับ แนะนำการใช้งานตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์ควบคุมในการชาร์จนะครับ เต็มตัดนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับ นี่ครับเจ็ดสิบสองแล้วนะครับ เมื่อกี้เจ็ดสิบเอ็ดนี่ก็เจ็ดสิบสองแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับเจ็ดสิบสองนะครับ เราชาร์จ เราชาร์จโทรศัพท์นะครับจาก จากแบตเตอรี่ที่เราแพ็คนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้หลายอย่างนะครับ แต่ท่านต้องมีตัวนี้นะครับตัว step down ตัวนี้นะครับผ่าน step down นะครับผม ในการควบคุมในการชาร์จนะครับ ต้องมีตัว step down นะครับ step down แล้วก็มา เข้าสายชาร์จนะครับ แล้วก็มาเข้าโทรศัพท์หรือว่า power bank นะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เจ็ดสิบสองอยู่นะครับได้ทำการชาร์จอยู่นะครับผม นี่ครับ ประโยชน์ในการแพ็คแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่แพ็คที่เราทำการแพ็คนะครับ ใช้ชาร์จ power bank ใช้ ชาร์จโทรศัพท์หรือว่าท่านจะเอาไปใช้กับ ไฟฉายนะครับ ท่านสามารถประยุกต์ใช้งานนะครับเอาไปใช้กับหลอดไฟแสงสว่างนะครับ ใช้ได้ครับ แล้วแต่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะไป ใส่ แทนแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับเอาไปชาร์จ เอาไป เอาไปใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานกับมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับว่า เราจะเอาไปใช้งานกับมอเตอร์ไซค์ครับ ซึ่งเอาไปแทน แบตเตอรี่นะครับลูกเก่านะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันนี้ชาร์จอยู่นะครับอันนี้ชาร์จอยู่ อันนี้ผมเอามามาดูให้ท่านดูเฉยว่าการใช้งานมันใช้กับอะไรได้บ้างครับอันนี้เจ็ดสิบสามแล้วนะครับผม นี่ครับเจ็ดสิบสามแล้วนะครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆครับนี่ครับเจ็ดสิบสามนะครับ ตอนนี้เขากำลังชาร์จอยู่นะครับผม ชาร์จไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์หรือว่า power bank นะครับ สามารถใช้งานนะครับ ในการชาร์จจาก แบตเตอรี่แพ็คนะครับที่เราแพ็คนะครับ ผ่านตัว step down ตัวนี้นะครับผม เนี่ยสามารถใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู การใช้งานกับมอเตอร์ไซค์ครับ ซึ่งจะเอาไปแทนแบตเตอรี่ลูกเก่านะครับ เอาไปใช้งานกับ มอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูครับ ครับผม หลังจากที่เรา ต่อแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองครับ จะมาลอง อใส่ดูกับรถครับมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม เราจะมาทดสอบดูนะครับเอามาใส่ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่ดูนะครับทดสอบดูว่าที่เราทำ ทำแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขึ้นมานะครับ ว่าจะใช้งานได้ ขนาดไหนนะครับผม ใช้งาน ทำอะไรได้บ้างครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาใส่แทนแบตเตอรี่ ของเก่ารถคันนี้นะครับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับ ว่าเราแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแล้วเราจะ สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเลยครับเดี๋ยวถอดแบต เก่าออกนะครับแล้วก็เอาแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับทดสอบดูนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาถอดกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันเลยครับ ผมจะเอา แบตเตอรี่ลูกเก่าออกนะครับ เราจะเอาแบตลิเธียมที่เราแพ็คขึ้นมา เอามาใส่แทนนะครับ ดูว่าจะใช้งานได้ขนาดไหนนะครับผม ครับ นี่ครับ แกะแกะออกก่อนครับไปแกะออกครับ นี่นะครับผม แบตเตอรี่ลูกนี้ครับเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนนะครับ ครับผมท่าน ทุกท่านครับที่รับชมนะครับนี่คือแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตครับที่ผมทำการแพ็คขึ้นมานะครับ สี่ก้อนนะครับผม อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ติดมากับรถนะครับ แบตเตอรี่ลูกเก่านะครับที่ผมถอดออกมานะครับผม นี่ครับ ที่ผมถอดออกมาจาก ตัวรถนะครับเป็นแบตเตอรี่เก่านะครับแบตเตอรี่น้ำนะครับ นี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับที่เราจะมาทดสอบวันนี้นะครับ ว่าแบตเตอรี่ ที่เราแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตครับ ว่าสามารถ ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับผม นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับ เป็นกล่องที่ผมใส่นะครับกันนะครับ เป็น บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอฟ บี เอ็ม เอส นะครับ ที่ผมใส่นี่ครับ ผมเอาอะไรปิดไว้นะครับ กลัวมันจะโดนอะไรก็เลยเอา อันนี้ปิดไว้นะครับนี่ครับเอาฝาปิดไว้สักหน่อยนะครับ นี่ครับ บี เอ็ม เอส นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูเลยนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับใช้กับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวมาทดสอบดูนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาต่อทดสอบเลยนะครับ ผม ผมได้การ ต่อแบตเข้าไปแล้วนะครับนี่ครับพ่วงแบตเข้าไปแล้วนะครับนับกับสายนะครับ สายแบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับ แบตที่เรา ทำการประกอบขึ้นมาครับ ว่าสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เราจะมาทดสอบนะครับ นี่ครับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับเดี๋ยวเราทดสอบดูนะครับ นี่ครับอ่าเปิดเปิดกุญแจแล้วครับเปิดไฟมีไฟโชว์นะครับ ครับนี่ครับทุกท่านครับ เราต่อแบต ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานดูนะครับ นี่ครับ มอเตอร์ไซค์นะครับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับนี่ครับ นี่คือการพ่วงแบตนะครับผม ต่อแบตนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสตาร์ทดูนะครับ นี่ครับประโยชน์ของแบตเตอรี่ที่เราแพ็คนะครับลิเธียมฟอสเฟตครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับ นี่ครับติดแล้วครับ นี่ครับ ติดแล้วครับ นี่นะครับ อ่าเอาใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับผมใส่ไฟเท่าไหร่ครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ เจอใส่อะไรครับนี่ครับ อันนี้ผมเบิ้ลเครื่องนะครับผม ผมจะ เบิ้ลคันเร่งเลยนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองปิดแล้วสตาร์ทดูใหม่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทอีกรอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับแบตเตอรี่ครับ ลิเธียมฟอสเฟตที่เราแพ็คนะครับ สี่ก้อนนะครับผม ครับใช้งานได้ครับ ผมใส่กับมอเตอร์ไซค์ครับ แทนแบตลูกเก่าได้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ครับนี่ใช้งานได้จริงๆครับสี่ก้อน แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตครับที่เราทำการแพ็คนะครับ นี่ครับอ่าลองใหม่เดี๋ยวสตาร์ทอีกรอบหนึ่งเนี่ย สามรอบสี่รอบนะครับ โอ้ยังเจ๋วเลยครับ ได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ใช้งานได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ตั้งแต่ที่ผมแพ็คแบตเตอรี่ไว้นะครับยังไม่ได้เอามาทดสอบนะครับ วันนี้ก็เลยเอามาทดสอบนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ครับแบตเตอรี่สี่ก้อนครับลิเธียม นี่ครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด ติดตามผมด้วยนะครับนี่ครับ ใช้ได้ครับสตาร์ทหลายรอบแล้ว ครับผม ขอบคุณครับ